สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้ก็มีรถ10ล้อโม้ปูนเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเป็นยี่ห้อฮีโน่นะครับผม เอกสารคู่มือ ชุดโอนเรียบร้อยนะครับแต่ว่าภาษีขาดเกินครับผม เราซื้อมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นรถโม่นะครับโม่ปูนแต่ว่าหัวเก๋งก็ยังดูดีอยู่นะหัวเก๋งยังดูดีอยู่ไม่ผุไม่พังนะครับ แต่ว่าตัวโม่นะ ก็จะมีรอยปะนะครับ เห็นไหมครับตัวโม่จะมีรอยปะ รอยปะนี่น่าจะเกิดจากการที่ อาจจะเป็นพวก ปูนมันแห้งอยู่ข้างในหรือเปล่านะครับส่วนมากผมเห็นเขาจะเจาะแล้วก็ทุบปูนออกหรือว่าจะเจาะซ่อมก็มีนะครับ เคยเห็นอยู่ สภาพก็ยังดูดีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินรอบคันอีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน ตัวนี้เป็นเครื่อง6สูบของฮีโน่เป็น EK 100นะครับ ช่วงล่างก็เป็นของฮีโน่คานหน้าก็เป็นของฮีโน่นะครับเบรกแห้ง หน้าหลังเบรกแห้งหมดนะครับ คือทีมงานเราไปซื้อเมื่อวานนะครับ ทีมงานไปซื้อเมื่อวาน ไม่ได้ขับมาครับลากเข็นมาครับผมแต่ว่า ทีมงานเราลองแค่เครื่องนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทดลองขับนะครับเนี่ย แค่เอาแบตเตอรี่ไปทดลองเครื่องว่าเครื่องดีก็ตกลงราคาซื้อก็ ลากเข็นมาเลยนะครับ นี่ครับ เป็นเครื่องของ Hino EK 100นะครับเป็นฝาสูบ2ท่อนนะครับ เป็นฝาสูบ2ท่อนนะครับ Hino EK 100เครื่องดีนะครับเครื่องดีเครื่องแห้ง เพราะว่าทีมงานเราสตาร์ทแล้วครับเมื่อวานไปซื้อมาโดยช่องสีบุญเรืองนะครับไปซื้อ แต่ว่ายังไม่ทดลองหมุนโม่ไม่ได้ทดลองขับนะครับ เกียร์ก็จะเป็น6เกียร์นะครับ6เกียร์เดินหน้าประมาณนี้ ยกหัวได้นะยกหัวได้ เปิดยังไง ข้างในล็อกหรือเปล่า คือแยกยกได้หมดนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้เครื่องเกียร์ผมก็แยกให้นะครับ ลูกค้าอยากได้หัวเก๋งผมก็แยกนะครับ ลูกค้าอยากได้ช่วงล่างผมก็แยกให้นะครับ หรือว่าลูกค้าอยากได้ทั้งคันก็ได้นะครับผม คันหน้าก็เป็นของฮีโน่นะครับ คันนี้เป็นฮีโน่ทั้งคัน เป็นเบรกแห้งนะครับ ทางลม คัสซียังสวยนะครับ คัสซียังสวยอยู่ ไม่ผุไม่พังนะครับ ไม่กินสนิมนะครับ ช่วงล่างก็เป็นของฮีโน่ ฮีโน่สองเพลานะครับ เบรกแห้ง สภาพยางไม่สวยครับ ที่เราไปซื้อล้อไม่ครบนะครับ ทีมงานของเราเอาล้อไปจากร้านไปใส่มานะ ล้ออยู่มีอยู่ประมาณ 4 เส้น 5 เส้นนะครับล้อ อันนี้เป็นเหล็ก น่าจะ เป็นตัวต่อรางนะ ช่วงล่างก็ยังสภาพดีอยู่แท่นแหนบแท่นอะไรก็ยังดูดีอยู่ครับ ลูกหมากยังแห้งๆเลย คัดซียังได้อยู่นะครับ คัดซียังได้ ก็ยังอยู่ครบอยู่นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัว อะไรเนี่ย เทปูนหรือเปล่าครับ ช่วงล่างยังแน่นๆอยู่นะครับ ก็ ลูกค้าอยากได้ช่วงล่างผมก็แยกให้นะครับ เบรกแห้งหน้าหลัง เป็น ระบบเบรกทิฟฟี่นะครับ ระบบเบรกทิฟฟี่ พวงมาลัย power นะครับ ระบบเบรกทิฟฟี่พวงมาลัย power ฝั่งนี้เปิดออกได้นะครับ ประตูก็จะเป็น หมุนเอา ระบบมือหมุนกระจกขึ้นนะครับ ขึ้นลง คือรถไม่ได้ใช้งานครับคันนี้รถจอดนะครับ ที่เราไปซื้อเป็นรถจอด รถไม่ได้ใช้งาน ก็ดูจากสภาพก็น่าจะรู้เนาะใช่ไหม ถ้ารถใช้งานมันก็ไม่น่าจะเป็นสภาพนี้เนาะ แต่ว่าหัวเก๋งได้อยู่นะครับ หัวเก๋งได้อยู่นะ ถือว่าไม่ผุไม่พังนะครับ แต่เก็บก็มีรอยสนิม สภาพโดยรวมนะก็โอเคนะครับ สภาพโดยรวม ไม่ผุไม่พัง ไม่น่าเกลียดนะครับ รถคันนี้เป็นฮีโน่ทั้งคันนะครับ เอกสารคู่มือชุดโอนเรียบร้อย แต่ว่าภาษีขาดเกินนะครับ มีลูกค้าท่านใดสนใจจะเอาไปปั้นต่อไหม หรือว่าลูกค้าอยากได้ อะไรเป็นเครื่องเกียร์เป็นช่วงล่างเดี๋ยวผมแยกให้นะครับ แต่ฝั่งนี้ทำไมมันเปิดไม่ออก น่าจะ ประตูล็อกหรือเปล่าครับไม่แน่ใจ ไม่ได้ล็อกนะ แต่ทำไมเปิดไม่ออก เปิดออกแล้วอ๋อ ฝั่งตะเข็บหัวเก๋งก็จะมีสนิมกินอยู่นะครับ เนื่องจากก็น่าจะจอดไม่ได้ใช้งานนะ ก็โดนฝนโดน แดดเนาะ คลิปนี้จะไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับผม แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้เครื่อง อยากให้สตาร์ทให้ดูก็รบกวนโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมหรือว่า add ไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องส่งไปทางไลน์ให้ดูนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมมาวินเชียงกง รับซื้อขายทั่วไทย ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ